นะครับผม คุณพ่อคุณแม่ผู้เข้าร่วมอบรมทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านวิทยากรนะครับกับผมคุณากรอักษรพรหมราชนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ก็ดีใจนะครับวันนี้ที่มีโอกาส อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้มาพบปะ กับทาง นักเรียนกับทางคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ
กรอักษรประภาสครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามครับผม ท่านต่อไปครับ นายแสนใจราชครับ รองนายกองค์การบริหารท่านที่หนึ่งครับผม ท่านต่อไปครับ นายสุรศักดิ์นิสัยครับผม รองนายกท่านที่สองนะครับผม ท่านต่อไปครับ ท่านชนธนาสินเจ้าสิทธิสนธิครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามครับผม ต่อไปครับ นางกนิกาน้ำใจครับ หัวหน้าสำนักปลัดครับ ต่อไปครับผม นายวุฒิชัยโคตรัตน์ครับ ผู้อำนวยการกองการศึกษาครับ และนางสาวเบญจวรรณชูเนตรครับ นักพัฒนาชุมชนครับ ผู้รับผิดชอบโครงการครับผม ในส่วนนี้ครับ ขออนุญาตแนะนำในส่วนของ วิทยากรวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลโพนงามครับผม ท่านแรกครับ นางสาวละลนาดอกพุธครับ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับ ท่านที่สองครับ นางสาวพรสุดาดรุณพันธ์ครับ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับลำดับนี้ผมขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับทาง วิทยากรครับ เรียนเชิญครับด้านหน้าครับ หรือสะดวกตรงไหนครับ
มื้อนี้เนาะได้มากับ คุณหมอยุงเนาะมานำกันสองคนจะมาให้สุขศึกษาเนาะอ่าคุณหมอยุงเพิ่นจะได้มาให้ความรู้เรื่องฟันเนาะส่วนหนูจะมาให้ความรู้เรื่องอาหาร อ่าการออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ เนาะ อ่ารู้บ่คะที่เรามานั่งอยู่นี่เราเป็นผู้สูงอายุกลุ่มใด รู้บ่มันจะมีกลุ่มติดบ้าน ติดสังคม เราอยู่กลุ่มใดคะ อ่ากลุ่มติดบ้านอ่าอันนี้กลุ่มใด ติดสังคมอ่าของเราจะเป็นกลุ่มติดสังคมถ้ากลุ่มติดบ้านสิไปไสบ่ได้เด้อสิอยู่แต่เรือนให้หมู่มาเล่นนำนะคะอ่า อ่า เราต้องเข้าใจคำว่ากลุ่มผู้สูงจำได้บ่คะว่าจีบแอวเราจีบแนวใด ตายแล้วลืมหมดแล้ว อ่าคุณแม่คนนี้จำได้ ข้างหลังจำได้บ่คะจีบแอวเฮ็ดจั่งใดน้อ อ่า ข้างหลังคุณแม่จำได้แปลว่าไปฝึกมาเดะนี่แม่นบ่คะ อ่า เราต้องฝึกเด้เพราะว่ากิจกรรมจีบแอลซอยหยางหนึ่งช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมสองช่วยป้องกันภาวะนิ้วมือล็อกมีไผนิ้วมือล็อกบ่อ่ามีเวลาล็อกเป็นจั่งใดสิเอาลงก็บ่ลงสิเอาขึ้นก็บ่ขึ้นอ่านิ้วล็อกอ่ามันเกิดจากหยังเส้นเอ็นอักเสบนะคะก็เลยล็อกอ่ากินหลายบ่บาดนี้กินจนอิ่มเลยโอ้ยเนาะอ่าบักลำไยเป็นจังไดผู้ป่วยเบาหวานขอมือเลยค่ะผู้เสียงดีก็มูหน่อยค่ะเบาหวานเนาะอ่าไม่เหมือนทุเรียนทุเรียนก็เหมือนกันเนาะอ่ายิ่งเข้าเราเป็นผู้ป่วยเบาหวานเฮากินผลไม้ถามว่ากินได้บ่กินได้แต่ว่าเฮาต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมคำว่าปริมาณที่เหมาะสมนี่คือหยังปกติลำไยซื้อมาโลนึงกินเบิดจักหน่วยคะกินเบิดโลเลยตายแล้วมันมาสิโจมเนาะซื้อมาก็ต้องกินให้เบิดแม่นบ่คะอ่าถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานน้ำตาลขึ้นได้บาดนี้เพราะว่าเรากินในปริมาณที่เยอะเกินเนาะน้ำตาลเขาก็จะขึ้นอ่าอ่าข้อต่อไปข้อสี่กินปลาดื่มนมเป็นประจำมันมีข้างหลังมีคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นดื่มนมทุกวันนมมันจะซอยหยางเสริมแคลเซียมแคลเซียมคือหยังปกติผู้เฒ่าเฮาเฒ่ามาเป็นจั่งใดคะกระดูกพรุนกระดูกเปราะแม่นบ่อ่าให้เฮาดื่มนมเสริมสร้างแคลเซียมเฮ็ดให้กระดูกเฮามันแข็งแรงขึ้นเด้ออ่าหกหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงหวานจัดเค็มจัดกินข้าวปุ้นซาวบ่อ่าเพราะว่าอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของอำเภอบุณฑริกเฮาก็คือข้าวปุ้นซาวเนาะกะสิซาวใส่แต่ข้าวปุ้นซาวปลาแดกน้ำตาลด้วยเด้ออ่าต่อไปค่ะอ่าข้อเจ็ดดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวานกินน้ำมื้อละจักแก้วคะหลายขวดหลายขวดนี่อืมขวดน้อยเฮาขวดปอปลาเนาะขวดกลางเฮานั่นประมาณจักขวดห้าขวดปะติโตบ่แล่นเหี่ยวอยู่เบิดมื้อบ่คะโอ้โอเคถ้ากินได้เยอะก็จะดีเพราะว่าหนังอ่ายิ่งผู้สูงอายุของเราเนาะที่บอกไปเบื้องต้นเคยปะคะเคยอยู่เนาะ
อ่าผู้ผู้ใดที่บ่ทันเคยเนาะปกติเพิ่นบอกว่าอย่างน้อยปีละเทื่อให้เฮาไปตรวจสุขภาพช่องปากนะคะ ตรวจสุขภาพช่องปากคือกันกับตรวจสุขภาพร่างกายเนาะอย่างน้อยปีละเทื่อนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีก็หกเดือนเทื่อนึงเด้อไปให้คุณหมอเพิ่นตรวจให้แน่นะคะเนาะถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยเลยบ่ทันได้เคยตรวจสุขภาพช่องปากจักเทื่อเนี่ยแนะนำให้ไปนะคะอย่างที่บอกจันทร์ถึงเสาร์นะคะเนาะ อ่ะหลังจากที่คุณหมอเพิ่นตรวจสุขภาพช่องปากให้ก็คือถ้ามีหินปูน หมอเพิ่นจะขูดหินปูนให้ก่อนนะคะ ขูดหินปูนเพื่อที่จะเฮ็ดให้ช่องปากเฮาสะอาดเนาะอ่ะบัดนี้นี่นะคะ ผู้ใดมีฟันผุเนาะฟันผุเฮาพอหูอยู่เนาะค่ะว่าฟันผุเป็นจังได หูอยู่เนาะ มันจะเป็น สีดำเนาะแล้วก็ปวดนะคะเนาะผุกับปวดปวดแบบใดคะแม่
ปวดเวลาอัน กินของเศษอาหารติดแล้วมันก็จะปวดหม้องมัน
เอาออกละเศร้าปวดบอ
หม้องมันผุยังบ่ทันได้ไปเอาออก
ยังไม่ หมายถึงว่าหมายถึงว่าเอาเอาอาหารออกเอาเศษอาหารออกปวดบอ
เอาออกเอาออกแล้วมันก็ ก็ไปแปรงฟันมันจั่ง หายปวด
อืมเคยปวดยังกลางคืนบ่คะ
เคยอยู่ค่ะ
อ่าถ้าเคยปวดยังกลางคืนก็มีโอกาสที่จะอุดบ่ได้แล้วเนาะ
ขอเอาหัวใจจากไทยเชื่อมไปฝั่งลาว ฮักแท้ยืนยาวเหมือนสะพานเชื่อมลำน้ำโขง น้ำโขงล้นเลี้ยวแต่หัวใจของเฮามันตรงสายน้ำล้นเลี้ยวไหลลงแต่น้ำใจเฮาไหล โอแห ฮีตสิบสองคองสิบสี่วิถีชาติไทย สองแผ่นดินนั้นมุกดาสวรรค์บ้านแกนกราบพระธาตุอิงฮังศูนย์รวมใจเราไทยแน่นแฟน ฮักงามทั่วแดนสวรรค์มุกดาบ้านเฮา มุกดาบ้านเฮาแดดเผาบ้านเฮาสุขสม หาดมโนภิรมย์งามสมท่องแก่งกะเบา หอแก้วสูงเด่นกุสิมุกดาองค์นาคาบ้านเฮาฮักแท้มันยืนเก่ามุกดาสวรรค์แสนงาม สุขี มุกดาสวรรค์บ้ แก่นกราบพระธาตุอิงหังศูนย์รวมใจเราไทยแน่นแฟ้น ฮักงามทั่วแดนสวรรค์มุกดาบ้านเฮา มุกดาบ้านเฮาแปดเผ่าบ้านเฮาสุขสม หาดมโนภิรมย์งามสมท่องแก่งกระเบา หอแก้วสูงเด่นผู้ศรีมุกดาองค์นาคาบ้านเฮาฮักแท้มั่นยืนเก่ามุกดาสวรรค์แดนงาม เมืองมุกดาหารสะพานเชื่อมโยงลาวไทย เชื่อมเอาหัวใจของเฮาให้ใกล้ชิดกัน น้ำโขงไหลหลั่งสองฝั่งมุกดาสวรรค์ สายใยสัมพันธ์เฮานั้นบ่เคยจางลง ฮีตสิบสองคองสิบสี่วิถีชาติพันธุ์ สองแผ่นดินนั้นมุกดาสวรรค์บ้านแก่นกราบพระธาตุอิงหังศูนย์รวมใจลาวไทยแน่นแฟ้น ฮักงามทั่วแดนสวรรค์มุกดาบ้านเฮา มุกดาบ้านเฮาแปดเผ่าบ้านเฮาสุขสม หาดมโนภิรมย์งามสมท่องแก่งกระเบา หอแก้วสูงเด่นผู้ศรีมุกดาองค์นาคาบ้านเฮาฮักแท้มั่นยืนเก่ามุกดาสวรรค์แดนงาม สะพานเชื่อมโยงลาวไทย เชื่อมเอาหัวใจของเฮาให้ใกล้ชิดกัน น้ำโขงไหลหลั่งสองฝั่งมุกดาสวรรค์ สายใยสัมพันธ์เฮานั้นบ่เคยจางลง ขอเอาหัวใจจากไทยเชื่อมไปฝั่งลาว ฮักแท้ยืนยาวเหมือนสะพานเชื่อมลำน้ำโขง น้ำโขงล้นเลี้ยวแต่หัวใจของเฮามันตรง สายน้ำล้นเลี้ยวไหลลงแต่น้ำใจเฮาไหล ผูกแทน ฮีตสิบสองคองสิบสี่วิถีชาติไทย สองแผ่นดินนั้น มุกดาสวรรค์บ้านแก่นกราบพระธาตุหิงหันศูนย์รวมใจเหล่าไทยแน่นแฟน ฮักงามหัวแดนสวรรค์มุกดาบ้านเฮา มุกดาบ้านเฮาแปดเผ่าบ้านเฮาสุขสม หาดมโนภิรมย์งามสมพ้องแก่งกระเบา หอแก้วสูงเด่นอยู่ที่มุกดาองค์นาคาบ้านเฮาฮักแท้มักเดียวคือเก่ามุกดาสวรรค์แดนงามสุขี